แต่มันไม่มีคุณภาพ โยมไม่รู้ไง นี่ก็ไปคุยอวดเขาจะไปอบรมสมาธิ รุ่นนั้นรุ่นนี้ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเขาก็ยกย่องให้เป็นอาจารย์วิปัสสนาจารย์ขึ้นมาได้ทั้งๆที่ไม่รู้เรื่องของตัวเองเลยรู้แต่คนอื่น คนอื่นเขาดีไม่ดีถูกผิด ไปชี้ไปเลยวันนี้ เขาจะถูกก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราเขาจะผิดก็ไม่ใช่หน้าที่ของเรา นี่นะศีลห้า ถ้ามีศีลห้าเนี่ย
อืม
ไอ้ไอ้การละเมิดสิทธิของผู้อื่นมันไม่มี ไอ้นี่ถ้าเรียนมาอย่างนี้มันยังมีใช่ไหมใจเรา มันจึงไม่สงบ ไปเรียนมาเพื่อที่จะมาจี้คนอื่น ถ้ามาจี้ตัวเองเนี่ยเออมันก็สงบใช่ไหม
เรียนคือว่า คือคือคน คนดิบๆเลยนะก็อยากจะไปรู้ก็เลยอยากจะเรียน
ไม่ก็ ไม่ได้ตำหนิโยม
อืม
ไม่ได้ตำหนิผู้เป็นอาจารย์ แต่แต่ แต่ตำหนิวิธี วิธีที่อาจารย์เอามาใช้นะนะมันไม่ได้ประโยชน์ญาติโยมมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ที่จะเอาไปใช้ในบ้านในเรือน ไปเกี่ยวข้องกับลูกหลาน นี่นะ ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย มันมีประโยชน์ ยังเข้าไปในครอบครัวไหนอะไรไหนนี่หนึ่งความสิ้นเปลือง หยุด บ้านเตี้ยบอกให้ไปเก็บข้างบ้านเนี่ยยอดผัก อ่าไอ้นี่เขาเคยประเพณีของเขาแบบ เคยทำกันมานะอาหารจากถวายพระก็อยากจะอะไรที่มัน เต็มที่ของเราอะนะ อะไรอย่างนี้แต่ความเป็นจริงชีวิตเรามันอยู่มาได้อย่างนี้เราคนยโสธร
อืม
เราไม่ได้มาเกิด
เออ
อยู่ท่ามกลางของ กรุงเทพไง เราเกิดมาจากยโสธร นี่เราจะจะมาปรับตัวเป็นคนกรุงเทพนะ สุดท้ายเนี่ย สุดท้ายของชีวิตเรามันเป็นศูนย์นะ เป็นศูนย์ จะเป็นศูนย์เลยเราจะอยู่อีท่าไหนเมื่อถึงจุดนั้นแล้วนี่ เพราะเราก็เริ่มต้นจากศูนย์นะ ไม่ต้องไปน้อยใจไม่ต้องไปเสียใจไม่ต้องไปอะไรใช่ไหมคุณยายเข้าใจไหม
อืม
เออเรามาภาวนาดูตัวเอง
มา
ฝึกให้ตัวเองมีกำลังโดยการเกาะทำไงจะให้ตัวเองรู้ตัวของตัวเองได้ โดยอาศัยลมเป็นที่เกาะ ถ้าดูลมหายใจเมื่อไหร่เห็นตัวเองมานะรู้ตัวเองมานะ ใช่ไหมถ้าทิ้งจากลมหายใจมันออกทั้งอื่นเลย มันจะออกทางอื่นเลย มันจะออกไปหาโน่นนี่นั่นลูกเต่าเราล้านมันจะออกไปยุ่งนั้นไปมั่วกับเขายุ่งกับเขาไปหมดทุกข์กับเขาด้วย ทุกข์กับสิ่งที่เราสร้างขึ้นมานะ ตัณหาคือความอยากอยากให้ลูกดี มีการศึกษาอยากให้ลูกมั่งมีมีบ้านมีรถมีอะไร นี่นี่เป็นเรื่องของความปั่นป่วนของผู้เป็นพ่อและผู้เป็นแม่ จะไปโทษใครก็โทษเราเป็นผู้สร้างไง
อืม
ใช่ไหมล่ะทุกข์เนี่ยเราเป็นคนสร้างขึ้นมา ถ้าเราไม่สร้างไม่มี ไม่มี แต่วิถีชีวิตของมนุษย์มันก็ต้องเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าวัฏจักร วัฏฏะแปลว่าวนชีวิตจะวนอยู่อย่างนี้จะคิดว่ามันจะไปข้างหน้าได้นะไม่ไม่ไม่ มันจะดำเนินอยู่ได้ช่วงหนึ่งระยะสั้นๆระยะสั้นๆก็คิดว่าสี่สิบห้าสิบปีนี่นะที่เราทำงานได้นะ ที่ตอนนั้นยี่สิบกว่าปีก็เสียไปกับการศึกษาเล่าเรียนหาวิชาความรู้มา ยี่สิบปียังทำอะไรไม่ได้เลยยังเรียนหนังสืออยู่ หาเงินใช้เองก็ไม่ได้วัน พ่อแม่ไม่หมดไร่หมดนามันจะไปไหนเราภูทรเนาะชนบทนะทั้งโคราชเนี่ย โยมทุกคนบอกว่าผมไม่ได้ทำนาไม่มีนาทำนะครับ ขายส่งโรงเรียนหมดเมื่อเรียนจบมา มีงานทำแล้วก็งานโรงงานอีกนะ โยมคิดดูว่าจุดจบของพนักงานโรงงานมันจะเป็นศูนย์ไหม และเงินเดือนหมื่นกว่าบาทเนี่ยกับค่าใช้จ่ายทุกวันนี้มันจะเหลือออมสักกี่สตังค์ เดี๋ยววันที่สิบหกก็มาอีกแล้ววันที่หนึ่งก็มาอีกแล้วเอาไปเอาไปกินนะ เออหยอดกระปุกหยอดกระปุก ไอ้ความหวังของคนมันก็เป็นอย่างนั้น เรียกว่าคนจนนี่ คนรวยยิ่งไปใหญ่เลยเอาเป็นแผงขนาดใหญ่ยกแผง ลอตเตอรี่อะไรพวกนี้
มันมันนี่มันก็มีไม่พ้นนะ
ไม่ใช่มันมีไม่พ้นเรามันจมอยู่ในห้วง ของตัณหาไง จมอยู่ในอ่างน้ำไงอยู่ในในหลุม ชีวิตทุกคนนะ ทุกคนไม่มีที่พึ่งหรอกนอกจากธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละที่พึ่ง เรา หาวิธีนะน้อมนำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนโดยเฉพาะวิธีการปฏิบัติ การปฏิบัติธรรมก็คือการปฏิบัติใจเราปฏิบัติใจของเราเสียก่อน หาวิธีเข้าให้ถึงใจของเราเสียก่อนปรับปรุงที่ใจเราถ้าใจเราดีดีหมดเลยลูกเต้าเราหลานนะคือใจดีมันเป็นลักษณะมันจะเป็นกลางๆไง มันจะเป็นกลางๆเราก็ดูเข้าไปดูเข้าไปอย่างนี้สิ ใช่เราไม่ใช่ว่าเรา ใจกว้างหรือผู้มีเมตตาอารีหรือผู้หลงอารมณ์ แล้วดูตัวเองนะ มันหลงอารมณ์หรือเปล่า เห็นลูกเต้ารู้สึกว่ามันต่ำต้อยไม่มีบ้านไม่มีรถเรารู้สึกอะไร มีความรู้สึกยังไงไอ้ความรู้สึกอันนั้นเรียกว่าอารมณ์ใช่ไหม
อยากให้เขามี
มันเป็นอารมณ์ใช่ไหม นั่นคือเราหลงอารมณ์ไง ใช่มันหลงอารมณ์ถ้าสิ่งนี้ ถ้ามันทำได้เราต้องทำได้ก่อน เนี่ยเราทำได้ก่อนนะ หนึ่งเราทำได้เราเก็บได้เราอะไรได้ถ้าเราทำได้ด้วยวิธีไหน วิธีที่เราทำเนี่ยละเราถึงเอาไปแนะนำเขา ทีนี้มัน เป็นไปไม่ได้ได้ยากมากเลย ยากมาก ชีวิตเนี่ยนะเข้าใจได้ยากมากเลย เราเข้าใจเอาเองว่าชีวิตนี้มันจะต้องมีอะไรอีกมากมายไงองค์ประกอบนะ ต้องมีอันนั้นต้องมีอันนี้ ก็คือต้องมีลาภมียศมีสรรเสริญ มีนะถึงจะมีความสุขเขาว่าอย่างนี้นี่คือโลกียสุข สุขในโลก ไอ้สุขชนิดนี้นี่ต้องอาศัยกาม กามคุณไง อาศัยรูปอาศัยเสียงอาศัยกลิ่นอาศัยรส อยู่กับสิ่งเหล่านี้แหละ มันก็สุขอยู่แต่ว่ามันไม่แน่นอนไง มันมีอายุ มันมีอายุ เวลานี้จะทำยังไงกลับให้มาให้เหมือนเก่าได้คำว่ารูป พอใจในรูป พอใจในตัวเองก่อนนะมันถึงจะพอใจรูปอย่างอื่น รูปกายของเราเนี่ยนะก็พยายามทำเต็มที่นะคุณยายเนาะ ทั้งเสื้อผ้าแล้วก็หน้าผมเนาะ มันก็มีความสุขใจนะถ้าเราทำได้ดูแลตัวเองได้
สิ่งที่มันหาตัวเองไม่เจอ
ให้ให้มันดูแลได้ มันไม่ใช่โลกีนี่มันโลกีไม่ใช่มองหาตัวเอง จึงเรียกว่าโลกีไง โลกีโลกโลกีเนี่ยไม่ใช่หาตัวเอง ไม่รู้จักตัวเองแล้วก็ปิดบังตัวเองอยู่ได้ไม่ให้รู้จักตัวเองด้วย นะ เออเออไม่ใช่ตัวเองตัวนี้ มีแต่เดาเอาว่าอันนี้กูกูกูนะ ก็จิตนั่นแหละมันทึกทักยึดเอา ว่าเป็นกู อะไรก็กูกูแล้วมันอยู่ตรงไหนกู ส่วนมากมันจะเป็นอารมณ์ไงมันเอาอารมณ์เป็นใจเอาใจเป็นอารมณ์ แล้วมันหลงอารมณ์มันถึงเป็นขนาดนี้เต็มที่ เราช่วยเขาได้ไหมไม่ได้ ช่วยได้แต่ว่ามันไม่สุด เชื่อได้เลยว่าคุณลุงเนี่ยจะช่วยสร้างบ้านให้ลูกคิดว่าไม่สุดนะ คือมันไม่สำเร็จ สร้างได้เขาก็อยู่ไม่ได้ ถ้าลูกเราเป็นข้าราชการมันก็จะต้องล่อนเล่ไปตามคำสั่งของเจ้านายไง จะได้อยู่บ้านไหมล่ะ ก็ต้องสร้างทิ้งร้างไว้อยู่งั้นนะนะ ทีนี้เมื่อเขาอยู่อย่างนี้แล้ว ก็ต้องปล่อยให้เขาเล่ร่อนกระเตงไปอยู่งั้นอาศัยบ้านราชการไป เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยังไม่ต้องรีบร้อนเพราะยังไม่ได้อยู่กับที่ นะ เมื่อเกษียณอายุแล้วค่อยว่ากัน จะอยู่ตรงไหน ยังไม่รู้อีกเลยนะนะ นี่เราก็ติดยะโสมิได้ให้แกกลับไปมันมีอะไรกินทุกวันนี้กุจีก็ไม่มี แล้วตายหมดแล้วแมงกุจีมดแดงก็ไม่มีแล้ว เออนี่เด้ที่นี่เราไปวิตกกังวลกังวลกระวายไปเองเรา นะ กังวลกระวายไปเองเรา แล้วข้าราชการเนี่ย เขาไม่ใช่ให้รวยนะ เขาให้พอใช้เดือนต่อเดือนเดือนต่อเดือนเดือนต่อเดือนอีกนี่ข้าราชการส่วนมากจะไปติดกับขึ้นหนี้ หนี้ที่หนี้ที่ หนี้ที่องค์กรเขาทำเขาไว้ เขาก็ว่าเขาช่วยเหลือนะ นะเขาก็ว่าเขาช่วยเหลือ ไอ้คำพูดของเขานะ แต่ผลลัพธ์จริงๆมันไม่ใช่หลอกให้เราติดกับ ติดกับอยากมี อยากได้อยากมีอยากอะไร แต่ตัวเองก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นข้าราชการมันต้องยังอยู่กับที่ไม่ได้มันต้องเร่ร่อนไปก่อน ชีวิตเร่ร่อนอยู่กันแหละไม่รู้ว่าเขาจะส่งไปอยู่ที่ไหนอีก ยิ่งกรมที่ดินด้วยไปเลยมีปัญหาที่ดินตรงนั้นตรงนี้ก็ต้องไปรังวัดที่ดินไป ทั่วอยู่งั้นนะนะ มันอยู่เป็นที่ไม่ได้ จะไปเอาเงินเดือน มาสร้างบ้าน โอ้ มันไม่ออกดอกเลย สร้างบ้านมันเหมือนเอาเงินเดือนมาปลูกมะม่วงปลูกอะไรทิ้งไว้ขนุนมันก็ยังมีดอกมีผลในระหว่างทางนี่นะ แต่บ้านนี่ไม่มี ก็มีได้แค่อาศัยนอนพักผ่อน แล้วก็จะ มันจะได้พักไหมนะมันไม่ได้พัก มันไม่ได้พักหรอกชีวิต มันเป็นอยู่อย่างนี้ ทั่วๆไปนะดูให้กว้างๆดูให้กว้างๆมองภาพให้มันกว้างๆมันจะคล้ายๆกัน มันจะคล้ายๆกัน ไม่มีสุขเลยแม้แต่น้อย ในโลกเนี่ย โลกนี้โหดร้ายมากทุกข์ เต็มๆเลย ความสุขไม่มีเลย มีแต่ความสะดวกในการทำงานเออคนมีได้รับความสะดวกจากการทำงาน ไม่เรียกว่าความสุข เรียกว่าความสะดวกจากการทำงาน ไปทำงานเนี่ยอย่างมนุษย์เงินเดือนนะ มันทำงานแล้วก็ต้องมีรถใช่ไหมทำงานได้เงินเดือนมาซื้ออาหารกินซื้อน้ำมันเติมรถเพื่อที่จะไปทำงาน วัฏจักรจะอยู่อย่างนี้ไปตลอดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเมื่อทำงานไม่ได้แล้ว เก <coughs> ษียณมาแล้วจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่อีกได้คนอายุหกสิบ เจ็ดสิบนะ จะไปนับหนึ่งใหม่ก็ไม่ได้ มันไม่ได้ งั้นที่ต้องเอาศีลเอาธรรมนี่แหละ เอาศีลเอาธรรมทำใจให้มัน มีหลักยึดอย่าให้ใจมันสงบเลย อย่าให้ใจมีที่เกาะเนี่ยมันจะเจ็บจะปวดจะทุกข์อะไรยังไงก็ให้มีที่เกาะ เพราะเราเกิดมาเนี่ยมันไม่ใช่เกิดมาแบบ บรรเทา ความเจ็บความปวด นี่เหมือนกัน เป็นลักษณะนะเวลาจะตายก็เหมือนกัน นี่ เราเห็นคนตายแต่เราไม่เคยตายไง นี่มันจึงน่ากลัวตัวตรงเรามันไม่เคย ขนาดเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ก็ถือว่าน่ากลัวอยู่แล้วนะ มันรอดออกมาได้รักษาหายบรรเทาออกมาได้บางคนก็ไม่หาย เห็นไหมล่ะน่ากลัวชีวิตนี่ไว้ใจไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตของเราอยู่อย่างนี้จะอยู่ได้ด้วยความประมาท จัดสรรตัวเองบริหารตัวเองให้ได้ อย่าปล่อยไปตามอำนาจของกาม กามสุขมีความสุขเพราะกามเรารู้จักประมาณขนาดไหนพอเหมาะพอดี อะไรอย่างเงี้ยนะ ขนาดไหนมันพอเหมาะพอดีพออยู่ได้ของเราเนี่ยนะ แล้วก็ หาที่พึ่ง อีสานเราแล้วมีพระนี่เยอะแยะไป ในเขตใกล้ๆบ้าน ที่อยู่นั้นแถวบ้านสีฐานบ้านนั้นว่าอาจารย์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแต่เราไม่รู้จัก เกิดมาเราไม่รู้จักนะอันนี้มันเป็นเรื่องบุญกุศลของเราด้วยสิ เออเพราะพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเขาก็ไม่เคยแสวงหา เขาไม่แสวงหามันก็ไม่มี ไม่มีสมบัติอันนี้ส่งต่อให้ลูกให้หลานได้อะไรได้ ก็ดีอยู่อย่างไม่ว่าคนอีสานเรา คนลาวเราไม่ว่าไปอยู่ทิศไหนมุมไหนของโลกเนี่ย ไม่ทิ้งพระแล้วพระเราก็มีทั่วโลกเลยโดยเฉพาะพระสายหนองป่าพงทั้งต่างประเทศ มีไปก็พระป่าเหมือนกันเลยอยู่ป่าป่าอยู่ง่ายๆเรียบๆอยู่เรียบง่ายคือสไตล์ของพระกรรมฐานไม่มีพิธีรีตองอะไร นี่มนต์เข้ามาฉันบ้านนะ นิมนต์เข้ามาฉันข้าวในบ้านใช่ไหม เออเข้ามาฉันข้าวในบ้านนะคุณยายก็ควรจะฉันแต่ข้าว เออพระมาฉันข้าวให้เป็นบุญแล้วได้คุยกับพระนี่นะ ได้คุยกับพระได้พูดกับพระนี่ <coughs> เป็นพรอันประเสริฐอะคำพูดจากพระคำตำหนิติเตียนติติงตักเตือนนี่นะ ประเสริฐที่สุดเราได้ความรู้ เราได้ความรู้เราเราได้ความเข้าใจ เราเอาไปปรับได้ ไอ้ดอกไม้ธูปเทียนน้ำหมอกน้ำมนต์ช่วยอะไรโยมได้ไม่ได้นะ คิดให้ดีๆเอาไปไต่ตรองเลย เราอย่าหลงอยู่ใน เล่ห์กลของกิเลสและตัณหาที่นักบวชหัวโลนพากันทำมา สร้างกันขึ้นมาเรื่อยสร้างรูปสร้างแบบสร้างกันขึ้นมาเรื่อยคิดว่าจะช่วยอะไรเราได้มันไม่ได้นะ ไอ้พูดผีปีศาจอะไรภายนอกเนี่ย ไม่ ไม่ลายเท่าไหร่ไม่มีพิษไม่เหมือนตั้งใจในใจเรา ท่านถึงบอกว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจนะเวลามันโกรธมันเป็นไงรู้สึกไงคุณยาย โกรธมากๆเอาแค่ขัดใจแล้วเกิดความรู้สึกแค่นั้นแหละนะ นั่นคือนรกขุมเล็กๆเมื่อถูกขัดใจแล้วเกิดความรู้สึกยังไงนี่นั่นแหละนรกขุมเล็กๆแต่ไอ้ที่โกรธมากๆจนถึงกันเดือดนะจนถึงกันหน้านี่หมดเลยนะ หน้าดูไม่ได้เลย นั่นคือนรกขุมใหญ่มันเกิดขึ้นที่ใจเราเลย เราทำไงจึงให้พ้นจากขุมนรก นี่ เราจะทำยังไงเราจะฝึกยังไงเราจะปฏิบัติยังไงเอ๊ะ เราถึงจะอยู่เหนือความโกรธอยู่เหนือความรู้สึกนี้ได้ อันนี้ใช้เวลานานมันต้องตลอดชีวิตเราเลยนะ อย่างนั้นอายุขนาดนี้แล้วต่อไปเลยนะหาที่เกาะ คือลมหายใจ พยายามเกาะลมหายใจดูลมหายใจอยู่เสมอเสมอ ประหนึ่งว่ากลัวมันจะหนีจากเราไป นะแต่ทำไมนะ เราจะดูมันทำไมลมหายใจมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นอาจจะคิดอย่างนี้ใช่ไหม หนูใช่ไหม ถ้ามันเป็นอยู่ของมันอย่างนั้นแล้วใครเป็นคนเห็นใครเป็นคนรู้ว่าลมหายใจมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น นี่เออทั้งทั้งที่ไม่เห็นก็พูดได้จะไปดูมันทำไมใช่ไหมนะ นี่ ไอ้นี่คือความหลงของเราเต็มๆเลยเกี่ยวกับเรื่องตัวของเรานะอย่างอื่นในเราไม่หลงเพราะเราเรียนมาเรารู้ ศึกษาเราเรียนมาวิชาความรู้แต่เรื่องใจเรื่องกายของเราเนี่ย ไม่รู้ เพราะฉะนั้นลอง ไปหัดดูลมหายใจกัน นะตั้งแต่ปีนี้ได้เจอกันมันดีที่สุดแล้วล่ะไอ้วิถีชีวิตก็อยู่ไปตามแบบนั้นแหละแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงห้าง หลีกเลี่ยงห้างหลีกเลี่ยงซุปเปอร์มาร์เก็ต พยายามติดดินติดข้างทางถนนเนี่ยนะมันจะช่วยเราประหยัดเยอะเลย ประหยัดเยอะเลย แล้วก็เด็กทุกวันนี้พาเขาฝึกเขาไงเมื่อไรก็ไปเซเว่นเซเว่น พูดจนติดปากเลยจนเป็นเด็กเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยนะ ใครเป็นคนพาเขาไปเด็กเขาไม่รู้เรื่องหรอกแต่พ่อแม่รักลูกนี่แหละ อะไรที่มันดีที่สุดนะแสวงหามาให้ลูกนะ พาไปอยากให้ลูกสบายอยากให้ลูกอะไรไม่รู้เลยเป็นเรื่องของพ่อแม่เขาหัดให้เขา จะโทษลูกก็ไปได้เลย หัดเขาลอยๆเขากิน กิน กิน ไม่ได้ เรารักผิด รักผิดถ้าเรารักลูกเราต้องฝึก คนจะดีนี่ไม่ใช่อยู่ที่เราไปเลี้ยงดีตามดีส่งศึกษาดีอะไรดีอย่างนั้นไม่ใช่เราจะไปทิ้งให้ครูอย่างเดียวไปเลยเราต้องฝึก ฝึกโตฝึกแปรงฟันฝึกตื่น ฝึกตื่นนอนฝึกนอนถึงเวลานอนจะทำอะไรอยู่ก็ต้องหยุดต้องนอน ฝึกอยู่อย่างนี้ต้องฝึกคนจะดีเพราะการฝึกเพราะหลวงตาก็ต้องอยู่กับการฝึกมาตลอดไง อยู่ตลอดง่ายง่าย อยู่อย่างนี้ มันอยู่ง่ายถ้าคนฝึกนะ คนฝึกคนหัดอากาศมาร้อนไปเอาอาหารมาที่ละ อยู่ไหนแล้วอาหาร